สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ มาแล้วนะคะคุณผู้ชมกับบทเพลงพิเศษ เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งน้องต้นข้าวเป็นคนขับร้อง ร่วมกับพี่ๆศิลปินทั้ง หก ท่าน มีพี่ปาวลีแกรมมี่โกลด์ร่วมร้องด้วย ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวไทย โดยน้องต้นข้าวได้เข้าห้องอัดบันทึกเสียงไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็คือเมื่อวันที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่น้องต้นข้าวได้ทำการแสดงคอนเสิร์ตที่งานของพี่เอสุภชัยที่แฟชั่นไอแลนด์เสร็จแล้ว น้องต้นข้าวนะคะ ก็ได้เดินทางมาอัดเสียงที่ห้องบันทึกเสียงนครสตูดิโอ โดยทางคุณวิทย์ผู้แต่งเพลงนี้ได้พูดถึงน้องต้นข้าวไว้ว่า แม้ว่าจะเหนื่อยจากงานคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่ และก็หลับมาในรถตลอดทาง น้องต้นข้าวถึงห้องอัดตอนสองทุ่ม น้องก็รีบลุกขึ้นมาซ้อมร้องเพลง อาลัยพระพันปีหลวง แล้วน้องก็เข้าห้องอัดเลย น้องมืออาชีพมากๆ น้องต้นข้าวทำเต็มที่ และก็ทำได้ดีมากๆด้วย อัดเสียงเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้าน เพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า น้องต้นข้าวสุปรียา และนอกจากนั้นคุณวิทย์ผู้แต่งเพลง อาลัยพระพันปีหลวง ยังได้โพสต์รูปคู่กับน้องต้นข้าวอีกด้วย และนี่ก็คือรูปคู่ของน้องต้นข้าว กับอาจารย์วิทย์ผู้แต่งเพลง และนี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่น้องต้นข้าวกำลังซ้อมร้องเพลงสดๆ ก่อนเข้าห้องอัดกันเลย ซึ่งน้องต้นข้าวก็เพิ่งจะเคยเห็นเนื้อเพลง และก็เพิ่งจะได้ฟังไกด์ไลน์เพลงสดๆ ตรงนั้นเลย น้องต้นข้าวซ้อมร้องเพลง หน้าห้องอัดสดๆ กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าน้องต้นข้าวเป็นนักร้องศิลปินที่มีความเป็นมืออาชีพมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าน้องต้นข้าวจะหลับมาในรถก็ตาม พอถึงเวลาทำงาน ก็เต็มร้อยเต็มที่กับทุกบทเพลงจริงๆ แอดขอชื่นชมเลยค่ะ ขอให้เพลงดังๆ ปังๆ ให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเลยนะคะ และรายละเอียดของบทเพลงนี้ อาลัยพระพันปีหลวง ได้แบ่งออกเป็นสองเวอร์ชั่น นั่นก็คือ เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงร้อง และก็เป็นเวอร์ชั่นของผู้ชายร้อง โดยคุณวิทย์ผู้ประพันธ์เพลงนี้นะคะ ได้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับบทเพลงนี้ไว้ว่า ขออนุญาตเป็นตัวแทนสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนำโดยครูวิไลพนม นายกสมาคม พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหาร ขอขอบคุณศิลปินทุกท่านที่ตอบรับเข้าร่วมขับร้องเพลง อาลัยพระพันปีหลวง ซึ่งดำเนินการและสร้างสรรค์โดย สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย เพื่อถวายความอาลัย น้อมส่งเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สู่สวรรคาลัย เพลงอาลัยพระพันปีหลวง แบ่งเป็นสองเวอร์ชั่นคือ เวอร์ชั่นผู้หญิงร้อง มีหกท่านด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง ปาวลี แกรมมี่โกลด์ สอง ครีมวลีรัตน์หรือครีมอาสยาม สาม ใบเฟิร์น สุทธิยา สี่ ต้นข้าวสุปรียา ห้า หนูเล็กสุธินี หก รอคอนเฟิร์ม ซึ่งทางคุณวิทย์ผู้แต่งเพลงได้ออกมาโพสต์ถามทุกคนด้วยนะคะว่า ศิลปินท่านที่หกจะเป็นใครในห้าคนนี้ ซึ่งก็เป็นการโหวตเสียงจากทุกคนนั่นเอง โดยคุณวิทย์มีตัวเลือกศิลปินดังนี้ หนึ่ง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สอง ลำไยไหทองคำ สาม ใบเตยอาสยาม สี่ ตั๊กแตนชลดา ห้า แอนอรดี ซึ่งคอมเมนต์ส่วนมาก ทุกคนอยากให้นักร้องหญิงคนที่หกที่จะมาร่วมร้องเพลงอาลัยพระพันปีหลวง นั่นก็คือมีสองท่านนะคะ มีทั้งตั๊กแตนชลดา และก็พี่แอนอรดี ซึ่งทั้งสองคนก็ถือว่าเสียงดีมากๆ เสียงเพราะทั้งคู่เลยค่ะ แอดเลือกไม่ถูกเลยค่ะ และต่อมากับเพลงอาลัยพระพันปีหลวง ในเวอร์ชั่นของนักร้องฝ่ายชาย มีศิลปินชายที่ขับร้องดังนี้ หนึ่ง ทศพลหิมพานต์ สอง รุ่งสุริยา สาม ออส โฟร์เอส สี่ สมมาตรราชสีมา ห้า โกตุลพัฒนนท์ หก รอคอนเฟิร์มอีกหนึ่งท่านค่ะ และน้องต้นข้าวนะคะ ก็ได้บันทึกเสียงที่ห้องอัดบันทึกเสียงนกรสตูดิโอ ของอาจารย์นกรชูรัก โดยมีครูป๊อตวิไลพนม นายกสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย มาคุมร้องให้กับน้องต้นข้าวด้วย และก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมมาให้กำลังใจหลายท่านด้วย เช่น อาจารย์สมโพธดอกยอ อาจารย์วิเชียรเถามูล อาจารย์สมพันธ์พัทลุง อาจารย์วิทย์ธนวัน อาจารย์อ้ออยุธยา คุณแขกสอนสุพรรณโช ครูนิว ครูของน้องต้นข้าว และก็คุณย่านี คุณย่าของน้องต้นข้าว เรียกได้ว่างานนี้น้องต้นข้าวได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินเบอร์ต้นๆของเมืองไทยหลายท่านกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นคุณทศพลหิมพานต์ คุณรุ่งสุริยา คุณออสโฟร์เอส รวมถึงพี่ปาวลีแกรมมี่โกล ทุกคนที่กล่าวมาล้วนแต่เป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของเมืองไทยกันเลยนะคะ งานนี้เป็นงานใหญ่มากเลยทีเดียว และพอแอดได้ฟังเพลง teaser ที่ทางอาจารย์วิทย์ได้ปล่อยออกมา เป็นบางช่วงบางตอนแล้ว เป็นบางช่วงบางตอนกับเสียงร้องของน้องต้นข้าว แอดฟังแล้วถึงกับขนลุกเลยค่ะคุณผู้ชม ท่อนเพลงที่น้องต้นข้าวได้ร้อง ทั้งไพเราะมีลูกเอื้อน ลูกคอ หนึ่งร้อยเก้า ชั้นกันเลยทีเดียว เพราะจับจิตจับใจกันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่น่าฟังน่าติดตามมาก และถ้าเพลง on air เมื่อไหร่ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ กดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด กันไว้ได้เลยนะคะ และต่อมาเป็นคิวงานแสดงของน้องต้นข้าวในวันนี้นะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงานประจำปี ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีศาลเจ้าพ่อองครักษ์ ณ ที่ว่าการอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก น้องต้นข้าวขึ้นแสดงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และงานนี้ทางสอนสุพรรณโชว์ได้ห้ามไลฟ์สดทุกกรณีนะคะ และก็ต้องแต่งกายให้สุภาพ และทุกคนที่มาร่วมงานก็ต้องแต่งกายให้สุภาพ โทนสีดำด้วยนะคะ และคิวงานพรุ่งนี้ของน้องต้นข้าว ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับน้องต้นข้าวได้ที่ งานประจำปีสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดลาดบัวหลวง ตำบลสามเมือง อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และน้องต้นข้าวขึ้นแสดงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ